เป็นรัตนมงคลศิลาอาสน์นะครับไปข้างในนะครับ ชยันโตโพธิยาโมเรสากยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมนติสุนังคัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน
เดี๋ยวค่อยไปติดตามข้างใน
โตจะสุเยนังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเต ปทากิเน สา